สบายดี กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาวมื้อนี้ก็มาพ้อกับข้อยคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามที่พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้สิเฮ็ดเป็นไมค์ที่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพิ่นคอมเมนต์มาถามเนาะพี่น้องว่าสาวน้ำเฮ็ดบัตรแรงงานอยู่ประเทศไทยนี่เสียค่าใช้จ่ายเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้ก็เข้ามาฟังในคลิปนี้เด้อเด้อพี่น้อง ก็คือเนาะพี่น้องเนาะน้ำนะ กะมีบัตร ความจริงน่ะก็มีบัตรอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบัตรน่ะมันขาดเนาะพี่น้องบัตรแรงงานน่ะบัตรขาดเฮ็ดงานก็เป็นบัตรที่แบบเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าพู้นเนาะพี่น้องพอย้ายมาเฮ็ดงานอยู่หม้องใหม่บัตรก็เลยเบิดอายุเนาะพี่น้องเนาะก็เลยจำเป็นต้องได้ต่อแต่ว่าเรื่องเฮ็ดบัตรนี่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเราสิต่อเราต้องมีที่อยู่ของเจ้านายแล้วก็มีเจ้านายเนาะพี่น้องเนาะมีหลักฐานว่าเออเราเฮ็ดงานอยู่นี่แล้วก็มีเจ้านายมีนายจ้างอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะจึงสามารถเฮ็ดบัตรแรงงานได้เนาะพี่น้องสำหรับคนลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง และก็ค่าใช้จ่ายแม่น หนึ่งหมื่นเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนี่บ่แม่นว่าสิจ่ายงวดเดียวพี่น้องจ่ายสามงวดเนาะพี่น้องจ่ายสามงวด อันนี้ก็เป็น เป็นบัตรที่ข้อยเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับคนอื่นที่เฮ็ดบัตรก็ ก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าสิเอ่อ ราคาคือกันกับข้อยเฮ็ดหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แนมหาแก้วน้ำพี่น้องคอแห้ง คอแห้งกินน้ำก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่นะพี่น้องข้อยตั้งโทรศัพท์อยู่เนี่ย ข้อยลดอันนั้นลงอันนี้ ใต้มือตอบดึงโทรศัพท์มาหน้าจอโทรศัพท์แตกพี่น้องเอ้ยขออนุญาตกินน้ำเด้อ มื้อนี้ใส่แว่น ใส่แว่นให้แปลกหูแปลกตาเนาะพี่น้อง หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นที่เราสิเฮ็ดบัตรนี่บัตรแรงงานเนาะพี่น้องสำหรับคนลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก่อนอื่นที่เราสิเฮ็ดบัตรแรงงานนี่เราต้องมีเจ้านายเด้อพี่น้องเด้อมีที่อยู่ของเจ้านายมีใบโควตงโควตาอิหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง เราจึงสามารถเฮ็ดบัตรแรงงานได้ บัตรแรงงานนี่แม่นของข้อยนี่เนาะพี่น้องเนาะแม่นอ่าราคา จ้างนายหน้าเฮ็ดอยู่แม่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเด้อพี่น้องเด้อจ่ายก็สามงวดเนาะงวดแรกก็จ่ายไปแล้วห้าพันเนาะพี่น้องเนาะห้าพันบาทงวดที่สองบางเดือนหลังเนี่ยก็จ่ายไปสามพันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือข้อยจ่ายค่าเฮ็ดบัตรไปแล้วก็คือสามพันเอ้ยบ่แม่นแปดพันบาทเนาะพี่น้องแปดพันบาทแล้วก็ ตอนนี้นะก็คือเดินอิหยังเฮ็ดอิหยังครบทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยไปไปหม้องหั้นน่ะประมาณสามเทื่อแล้วไปเทื่อแรกก็ไปลงทะเบียนไปเทื่อที่สองก็ ไป ไปเทื่อที่สองไปตรวจสุขเอ้ยบ่แม่นไปเทื่อที่สองนี่แม่นได้ไปตมพี่น้องตมปทุมเนาะ น้ำได้ถ่ายคลิปลงอยู่สองเทื่อไปตอนแรกที่เราไปลงทะเบียนบ่พี่น้องตอนที่ว่าเราไปฮอดแล้วเราก็มีแต่วิอ่าวิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่แล้วเพิ่นก็แคปเอา แคปเอารูปเราในโทรศัพท์หั้นนะพี่น้อง น่าสิเป็นญ้อน ญ้อนโรคโควิดนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็เลยใช้วิธีนี้เนาะก็เลยแบบ ก็เลยง่ายหั้นนะพี่น้องง่ายงวดที่หนึ่งนี่น้ำไปน้ำจ่ายไปห้าพันเนาะไปลงทะเบียนไว้เนาะพี่น้อง แล้วก็งวดที่สองนี่แม่นไปตมปทุมพี่น้องเอ้ย ไปตมปทุมเนาะ แล้วก็ น้ำถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งน่ะสองเทื่อเนาะงวดที่สามไปอีกเนาะพี่น้องเนาะงวดที่สามไป ก็บางเรื่องหลังนี่แหละพี่น้องแต่ว่าน้ำบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งไปงวดที่สามแม่นไปตรวจสุขภาพพี่น้อง เหลือแต่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะก็คือรอรอรับ อ่า เล่มหรือว่าบัตรบัตรแรงงานที่แบบ เป็นตัวจริงหั้นนะพี่น้องแต่ว่าไปงวดเมื่อกี้นี้แม่นเพิ่นให้ใบอันนั้นมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิให้เพิ่นสิให้เป็นตัวสำรองหั้นนะเป็น เป็นกระดาษดอกพี่น้องมันสิมีอ่า ข้อมูลของเราอยู่ในหั้นเดะเวลาแบบมีตำรวจเข้าไปทางนอกมีมีตำรวจมาตรวจเนาะให้สแกนใช้ลายสแกนก็สิเห็นข้อมูลเราในหั้นหั้นนะพี่น้องก็คือตอนนี้ได้แต่ตัวสำรองมาเนาะ อ่าตัวจริงน่ะยังบ่ทันได้ประมาณน่าสิเป็นอีก สองเดือนนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮิงคือกันเนาะแต่ว่าค่าเฮ็ดบัตรตอนนี้จ่ายไปแล้ว แปดพันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราได้บัตรอีก เราไปอีกเทื่อที่สี่นี่ก็น่าสิจ่ายไป สามพันเนาะพี่น้องก็พอดีครบเป็น เอ่อเท่าใด หมื่นหนึ่งพัน หมื่นหนึ่งพันเนาะพี่น้องเนาะแม่นแหละหมื่นหนึ่งพันบาทหั้นแหละ แต่ว่าน้ำเฮ็ดบัตรน่ะพี่น้องน้ำหั้นยัง ได้ลงไว้อยู่ที่ครัวบ้านป่างูเห่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าช่วงที่น้ำเดินเรื่องเฮ็ดบัตรแม่นน้ำหั้นยังเฮ็ดงานอยู่ครัวบ้านป่างูเห่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเดินเรื่องเฮ็ดบัตรได้มาครึ่งทางพอดีน้ำก็เลย ออกจากหั้นเนาะแต่ว่าก็มีบอกเจ้านายไว้ว่า บอกลูกชายเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเจ้านายมีสองคนมีลูกชายเพิ่นกับกับป้าเนาะแต่ว่ามีบอกอ่าลูกชายเพิ่นไว้ว่าน้ำให้เฮ็ดบัตรอยู่ในหั้นแล้ว เพิ่นก็คืนบัตรให้เนาะพี่น้องเนาะตอนที่น้ำออกนะน้ำก็เลยบอกว่าคันซั้นก็ขอขอให้ลงที่อยู่อยู่ในหั้นได้บ่ซ้ำเฮ็ดบัตรแล้วเนาะถ้าแม่นน้ำเฮ็ดบัตรแล้วน้ำก็สิได้เดินเรื่องมา ย้ายมาบ่อนเฮ็ดงานใหม่หรือว่ามาบ้านเจ้านายใหม่เนาะพี่น้อง ประมาณนั้นแหละพี่น้องกินน้ำก่อนเด้อแป๊บนึงนะคอคือแหมแท้ <coughs> ประมาณนั้นแหละพี่น้อง พอดีเพิ่นก็เลยว่าโอเคเนาะถ้าจั่งใดก็ถ้าน้ำเฮ็ดบัตรแล้วเนาะน้ำมีเจ้านายคนใหม่น้ำก็สิย้ายมาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เราก็สิเปลี่ยนที่อยู่อิหยังใหม่หั้นแหละเปลี่ยนนายใหม่แต่ว่าทางนั้นเพิ่นก็ต้องเซ็นออกแล้วก็ทางนี้ก็ต้องเซ็นยินยอมเซ็นเซ็นรับเข้าหั้นนะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้ำก็มีถามทางนายหน้าไว้เนาะว่าถ้าตอนนี้น่ะบ่ได้เฮ็ดงานอยู่หม้องนี้แล้วแต่ว่าเฮ็ดบัตรได้ยินอยู่บ่พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดบัตรนั้นยังลงที่อยู่อยู่นี่เนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ได้เฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นก็เลยว่าโอเคเนาะถ้าลงที่อยู่อยู่หั้นแล้วถ้าน้ำได้บัตรอิหยังเป็นถ้าเราได้บัตรเป็นแบบที่อันนั้นแล้วนะพี่น้องที่เราเฮ็ดบัตรเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าเราได้มาได้บัตรตัวจริงมาเราก็สามารถย้ายมาเฮ็ดอ่าย้ายมาบ่อนที่เราเฮ็ดงานใหม่นี่ได้เพิ่นว่าแต่ว่าก็น่าสิเสียประมาณพันกว่าหรือสองพันนี่แหละพี่น้องค่าเขาเจ้าเดินเรื่องให้เนาะก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเรื่องเฮ็ดบัตรเฮ็ดอิหยังก็ได้ก็เราก็มีแต่รอรออ่าเพิ่นโทรมาบอกเนาะว่าสิให้ไปเอาอันบัตรตัวจริงได้มื้อใดเนาะพี่น้องแต่ว่าตัวสำรองเพิ่นก็มีมาให้เป็นใบพี่น้องเอ้ยเป็นใบเนาะเวลาเราไปข้างนอกเจอตำรวจอิหยังเพิ่นตรวจเพิ่นถามเพิ่นก็ใช้ลายสแกนของเราได้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิมีเอกสารตัวสำรองที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาให้เรามาเด้พี่น้องก็รู้สึกสบายใจเนาะพี่น้องเนาะที่เราได้เฮ็ดบัตรแรงงานเพราะว่าเราเดินทางไปไสมาไสก็สิได้สะดวกสบายเวลาเราไปเฮ็ดงานอยู่หม้องใดเขาเจ้ามีเขาเจ้าเห็นเรามีบัตรมีตัวมีตนเขาเจ้าก็บ่ย้านหั้นนะพี่น้องแบบเจ้านายอยู่ประเทศไทยน่ะถ้าเรามีบัตรนี่สามารถไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ได้เนาะพี่น้องไปสมัครงานอยู่ไสเขาก็รับถ้าบ่มีบัตรนี่ไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ลำบากพี่น้องไผก็บ่อยากรับเนาะเพราะว่าเขาบ่รู้ว่าเรานี่มีตัวตนจั่งใดเป็นมาจั่งใดหั้นนะพี่น้องก็สิประมาณนั้นแหละโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็มาเว้าเนาะเรื่องเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์สู่พี่น้องฟังนี่แหละก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่บ้านพี่น้องเฮ็ดงานบ้านแล้วก็นั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละเนาะเจ้านายก็อยู่บ้านเพิ่นบ่ให้ออกไปทางอื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้านเนาะช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะวันนี้ฉันใส่แว่นนะทุกคนโอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นำก็สิขอจบลงไปเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี